บทที่สี่ ความโกรธกับการให้อภัย ความโกรธ
ความโกรธไม่ได้เป็นการตอบสนองที่ฉลาด ผู้มีปัญญาเป็นผู้มีความสุข และคนที่จะมีความสุข ย่อมไม่โกรธ ประการแรก ความโกรธเป็นเรื่องไร้เหตุผล วันหนึ่ง รถของวัดจอดติดไฟแดงอยู่ข้างๆรถยนต์คันหนึ่ง อาตมาสังเกตเห็นว่า คนขับรถคันนั้นกำลังเกรี้ยวกราดสัญญาณจราจร ไอ้ไฟบ้า แกรู้นะว่าฉันมีนัดสำคัญ แกรู้ว่าฉันกำลังจะไปสาย แกยังดันปล่อยให้รถคันอื่นๆไปก่อนฉันอยู่ได้ ไอ้สารเลว แล้วนี่ก็ไม่ใช่ครั้งแรกนะที่ จุดจุดจุด เขากล่าวโทษไฟจราจร ราวกับว่ามันมีทางเลือกอย่างนั้นแหละ เขาคิดว่าเจ้าไฟจราจรแกล้งเขา อ่าฮ่า นายคนนี้มาแล้ว ฉันรู้ว่าเขากำลังสาย ฉันจะให้รถคันอื่นแล่นไปก่อน แล้วพอถึงเขา ไฟแดง หยุด เสร็จฉัน ไฟจราจรอาจจะดูเหมือนมีเจตนาร้าย แต่มันก็เป็นแค่ไฟจราจรแค่นั้นเอง เราจะคาดหวังอะไรกับไฟจราจรล่ะ อาตมาคาดการว่า เขาจะกลับถึงบ้านช้า และเมียของเขาก็จะเกรี้ยวกราดใส่เขา ผัวเฮงซวย เธอก็รู้นะว่าเรามีนัดสำคัญ รู้นะว่าจะสายไม่ได้ เธอเห็นเรื่องอื่นสำคัญกว่าฉันหรือ เจ้าผัวสารเลว แล้วนี่ก็ไม่ใช่ครั้งแรกนะที่ จุดจุดจุด เธอกล่าวโทษสามี ราวกับว่าสามีมีทางเลือกมากนัก เธอคิดว่าสามีของเธอแกล้งเธอ อ่าฮ่า ฉันมีนัดกับเมียฉัน ฉันจะไปให้สายเลยล่ะ ฉันจะไปพบคนอื่นก่อน เอาให้สายเลย เสร็จฉัน อาจจะดูเหมือนว่าสามีมีเจตนาร้าย แต่เขาก็เป็นเพียงแค่สามี ก็แค่นั้น เราจะคาดหวังอะไรเล่า จากสามีของเรา ตัวละครในเรื่องนี้ อาจจะเปลี่ยนเป็นอะไรก็ได้ให้เหมาะสมกับทุกๆเหตุการณ์ของความโกรธที่เกิดขึ้น